เราจะพาไปเที่ยวเลย
ครับผม
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถเมล์ฮะสาย44นะฮะถ้าจะไปต้องสาย44เท่านั้นนะฮะโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวถึงที่นั่นแล้วเดี๋ยวเราจะตัดภาพมาดูกันครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อะไรนะ
พิพิธภัณฑ์นะฮะ
นิทัศน์รัตนโกสินทร์นะฮะ
ครับผม
ก็เราได้รอบ เที่ยง 20มีบัตร
เที่ยง20 นาทีนะฮะ เห็นบัตรใช่ไหมฮะ
มี 5 คนมากัน5 คนนะ
หมายเหตุนะฮะถ้าคุณเอาบัตรนักเรียนมาคุณจะได้สิทธิ์ฟรีนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่เอามาไม่ต้องเสียดายฮะ100 บาทนะครับคุณสามารถเข้า
ต่อคนนะฮะ
ชมได้ฟรีเอ้ย100 บาทต่อหนึ่งคนเหมือนโจโจ้ฮะเขาเพิ่งเสียไป100 บาท
โอเคครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อ ตอนนี้ก็ จบ
นะครับ
ไปแล้วกับการท่องเที่ยวนิทัศน์รัตนโกสินทร์
ยุทธการรัตนโกสินทร์นะฮะจบไปแล้วที่แรกนะครับ
ก็ภาพบรรยากาศทุกคนก็อาจจะได้เห็นกันไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวที่ต่อไปตามไปดูต่อกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ ตอนนี้กำลังไปหาข้าวกินอยู่ซึ่งไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดี ได้รับข้อมูลจากผู้ใหญ่ใจดีฮะว่า
นะสันติครับ
แยกคอกวัวนี่น่าจะมี
นะสันติเลยเหรอ
อะไรอะ
ของกิน
ของกินเยอะโอเค เราก็ตามไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไร ตอนนี้เราก็จะไปที่ต่อไปก็คือ วัดสะเกต ก็คือมีภูเขาทองอยู่
วัดสโตกนะ
โตกล้องครับก็จะไปภูเขาทองนั่น เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เจดีย์ภูเขาทองแล้วก็ ขึ้นมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วก็ เหนื่อยดูจากเหงื่อได้เลย ก็ดูรอบๆนะว่าเป็นยังไงก็นี่ประมาณครึ่งทางนะครับก็นี่ครับ
เห็นพระรามอะไรนะพระรามเก้าไหมใช่ไหม
ก็ประมาณนั้น <laughs> ก็ เดี๋ยวเราขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วเดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดูอีกทีก็ตามขึ้นไปครับโอเคครับผม
ใช่ฮะแล้วก็แบบยังเหลือที่มีตำแหน่งอะไรให้ทำอีกไหม ก็อาจจะไปไม่ถึงมอก็โลตัสก็ได้
ตอนนี้เราก็อยู่จุดสูงสุดของเจดีย์ภูเขาทองกันแล้วเราก็ขึ้นมาสุดกันแล้วก็หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวก็ เจดีย์ก็สวยงามมาก ตอนที่เราไปนิทัศน์รัตนโกสินทร์เขาบอกว่าเป็นรูปทรงคล้ายกับ ระฆังคว่ำนะฮะก็ ตอนนี้ก็หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวก็ลมก็แรง
นู่นน่ะนิทัศน์รัตนโกสินทร์ที่เราไปตอนแรก
นี่ครับที่เราไปตอนแรกก็อยู่ในจุดที่เราสามารถมองเห็นได้ฮะ ก็ สวยงามครับก็ถือว่า success
โลหะปราสาทโลหะปราสาท
แล้วก็
ค่าที่เหนื่อย
โลหะปราสาทด้วยนะก็นะครับ
กำลังบูรณะ
กำลังบูรณะอยู่ครับก็ อีก2 ปีครับจะเสร็จเขาบอกกำหนดการเสร็จนี่น่าจะปี60ก็อีก2 ปีเราคงได้มาเห็นกัน
เป็นสีทอง
นะฮะ เขาบอกเขาจะทำเป็นสีทองครับก็ วันนี้ก็ขอจบ คลิปไว้กับตรงนี้แล้วกันว่าเรามาถึงเจดีย์ภูเขาทองกันแล้วก็ success
เนี่ยวิวกรุงเทพ เนี่ยฝั่งธนแล้วฝั่งนู้น
นานๆครั้งเราจะได้มาเที่ยวที่เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเห็นกรุงเทพก็อยากให้ทุกคนเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันว่า จริงประเทศไทยก็น่าเที่ยวเราไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้เราเที่ยวในเมืองไทยก็มีความสุขแล้วฮะก็ฝากไว้แค่นี้ฮะก็
ประเทศไทยก็น่าเที่ยว
บ๊ายบาย นี่ก็นิทัศน์รัตนโกสินทร์ที่เราผ่านมาในช่วงแรกนะฮะก็เดี๋ยวไปต่อกันเลย ที่
นี่ก็คือสมเด็จรอ3นะครับผมรัชกาลที่3
เราก็จะไปสักการะบูชากันนะครับผม
ยาวมาก จริงๆ